สวัสดีครับบ่นไปเรื่อยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Family Mart นะครับว่า Family Mart มันหายไปไหนแล้วทำไม Family Mart ถึงกลายเป็น Tops ไปทั้งหมดแล้วนะครับคือตั้งแต่แรกเนี่ย เซ็นทรัลเนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเซ็นทรัลเป็นคนที่นำเอา Family Mart เข้ามาโดยได้มีการร่วมทุนกับบริษัท Japan Family Mart นะครับโดยเซ็นทรัลเนี่ยจะถือหุ้นอยู่ประมาณ 50% หรือ 51% ประมาณนี้แหละแล้วก็สัดส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณ 49% เนี่ยจะเป็นของ กลุ่มไอ้ Family Mart จากญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าในช่วงปี 2563 เนี่ยก็คือFamily Mart ของญี่ปุ่นเนี่ยได้ขาย หุ้นส่วนหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งเลยไม่ใช่ส่วนหนึ่งดิครึ่งหนึ่งที่เหลืออยู่ให้กับเซ็นทรัลทั้งหมดครับก็เลยทำให้เซ็นทรัลเนี่ยกลายเป็นเจ้าของ Family Mart เต็มๆนะครับโดยที่ Family Mart เนี่ยก็ถูกบริหารจัดการโดยเซ็นทรัลแบบเต็มรูปแบบเนี่ยตั้งแต่ในปีแบบ 2563 แล้วเนาะจนถึงปัจจุบันนะครับปี 2566 เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า หลายร้านที่เป็น Family Mart อย่างเงี้ยเริ่มเปลี่ยนกลายเป็น Tops นะครับแล้วเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือ ถ้าใครที่อยู่ในวงการธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคนที่ เป็นเรียกว่าเจ้าตลาดใหญ่สุดเนี่ยมันคือเซเว่นถูกปะลองมาคือ Family Mart อย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะได้ลองไปเช็คสาขา Family Mart มาในช่วง3ปีหลังเราจะพบว่าตอนแรกสาขา Family Mart เนี่ยประมาณปี 63-64 เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 1,000 สาขาแต่พอปัจจุบันเนี้ยปี 2566 เนี่ยFamily Mart เหลือสาขาอยู่แค่700กว่าสาขาแล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างว่าเอ๊ะเซ็นทรัลนั้นอาจจะดูไม่จริงจังกับ Family Mart ในขณะนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยเซ็นทรัลเนี่ยเขาได้แจ้งแล้วนะครับเหมือนกับว่าได้มีการแบบส่งสัญญาณบางอย่างมีการแบบพูดถึง Family Mart แล้วเขาบอกว่าจากนี้เขาจะทำการ rebrand ใหม่ไม่ใช่ rebrand ถึงกับเป็นการเปลี่ยนเลยเป็นการแบบ change brand ที่เป็นในส่วนของค้าปลีกนี่เหมือนกับร้าน convenience store หรือร้านสะดวกซื้อของเขาเนี่ยจาก Family Mart นะครับให้กลายเป็น Tops หรือเป็น Tops Daily นั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ย Tops เนี่ยเขาพยายามจะตีตลาดในกลุ่มของค้าปลีกในกลุ่มของที่เป็นแบบเรียกว่า convenience store ระดับหนึ่งอ่ะเพราะว่า เราจะสังเกตนะครับว่า บางที่เนี่ยบางส่วนเนี่ยมันจะมี Tops ที่เป็นแบบ Tops Daily อยู่แล้วซึ่ง Tops Daily เนี่ยโมเดลของมันเนี่ยจะมีความ คล้ายๆกับเซเว่นแต่ที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างก็คือมันมีพวกแบบเนื้อสัตว์หรือแบบมันมีของสดเติมเข้าไปอย่างเงี้ยโดยเซ็นทรัลนะเขาก็มีแผนแล้วว่าเขาอ่ะจะเปลี่ยน ให้เหมือนกับว่า ในแบบทุกๆที่อ่ะ ในแบบทุกๆที่ที่เป็น Family Mart ทำให้กลายเป็น Tops ทั้งหมดนะครับโดยที่เขาอ่ะให้ข้อมูลประมาณว่า ร้านสะดวกซื้อปัจจุบันเนี้ยมันมีขนาดเล็กเกินไปโดยที่ขนาดปัจจุบันของร้านสะดวกซื้อจะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 150 ตารางเมตร แล้วเขาก็มองว่าตรงนี้มันตอบโจทย์ไม่ได้ครบทั้งหมดอ่ะก็เลยต้องการจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเหมือนกับว่าจะต้องแบบเอา Tops เข้ามาบริหารมากขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับเขาอาจจะต้องแบบเตรียมตัวรับมือกับคู่แข่งใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยแม้กระทั่งแบบตอนนี้คือเซเว่นเนี่ยก็เป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างจะหนักอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราหันไปดูจำนวนสาขาของเซเว่นอ่ะมีประมาณ 13,000 สาขาเลยแต่ว่าผิดกับ Family Mart นะที่ตอนนี้เราอยู่ประมาณ 800 สาขา หรือต่อให้คุณเปลี่ยนเป็น Tops ไปได้ทั้งหมดเนี่ยก็คงอยู่ประมาณแค่แบบ800 900 อย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้อีกคู่แข่งใหม่ที่กำลังมาคือ CJ Express ถูกปะล่ะ CJ Supermarket อย่างเงี้ย อะไรแบบนี้ก็แบบมีสาขาแบบอยู่เยอะมากๆก็ประมาณ 900 สาขานะครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เซ็นทรัลเนี่ยก็เลยลุยปั้นแบรนด์ Tops ขึ้นมาแทนนะครับ โดยที่จากข่าวเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า เขาอ่ะจะเปลี่ยนยุบรวมแบรนด์ Tops Market Tops Daily Tops Online ให้เหลือเป็นแค่ Tops อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีการ rebrand ของ Central Food Hall จริงๆแล้ว Central Food Hall เนี่ยมันจะเจอแต่ในห้างใหญ่ๆเนาะเปลี่ยนให้เป็น Tops Food Hall ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีแบบการแบบขยายธุรกิจอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ยครับมันก็เลยเป็นที่มาการที่ เรียกว่าไงเดี๋ยวเซ็นทรัลเนี่ยได้แอบทำการแบบที่แทบจะเรียกได้ว่าเปลี่ยนทุกอย่างแล้วอ่ะเปลี่ยนทุกอย่างจาก Family Mart เนี่ยให้กลายเป็น Tops ไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วหลายคนสงสัยว่าโอเด้งยังตามมาไหมคือไอกาแฟทุกอย่างครับกับอาริกาโตะที่อยู่ใน Family Mart เนาะรวมถึงในส่วนของโอเด้งเนี่ยก็ยังตามมาอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสูตรของเขาเองนั่นแหละแล้วก็ เรียกว่าไงเนี่ยตอนนี้คือเซ็นทรัลก็พยายามจับตาดูอยู่ครับว่าแบบว่า ว่าแบบจะทำยังไงกับธุรกิจร้านสะดวกซื้อดีนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ไหมอ่ะความเห็นส่วนตัวของเราเนี่ยเราคิดว่าเซ็นทรัลอ่ะคิดถูกมากแล้วเรายังมองเลยนะครับว่าแบรนด์ Tops เนี่ยมันติดปากติดตาติดตลาดมากกว่าเรารู้สึกอย่างหนึ่งว่าแบรนด์ Tops เนี่ยมันมีความค่อนข้างที่จะ ดู พรีเมียมกว่านิดๆอ่ะดูแบบ position ทางการตลาดมันดูสูงกว่า Family Mart อยู่นิดๆอย่างเงี้ยการที่แบบเปลี่ยนให้มันกลายเป็น Tops ทั้งหมดอย่างเงี้ยเรามองว่าอาจจะดูดีขึ้นในระยะยาวก็ได้นะครับก็วันนี้ไม่มีละหมดแล้วกับบ่นไปเรื่อย EP นะครับใครที่ถูกใจคอนเทนต์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญครับ กด Subscribe กันนะครับเราจะได้แบบช่องเราจะได้อยู่ต่อไปสวัสดีครับ